สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะครับ ก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมถุนตั้งแต่วันที่ 15 ถึง 31 สิงหาคมนะครับ ว่าจะเป็นเช่นไรและนี่ก็เป็นการทำนายดวงทั่วๆไปนะครับ ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะครับ และสำหรับใครนะครับที่ต้องการดูดวงส่วนตัวกับผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับ รายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาคอมเมนต์พูดคุยแล้วก็มาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ กดติดตามนะครับ แล้วก็มาดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันเลยดีกว่านะครับ เป็นไพ่ของ Six of Pentacles นะครับ หรือไพ่ของ 6 เหรียญ เจมภาพของคนคนหนึ่งกำลังเอื้อมมือไปหาคนที่เขารักเหมือนกับเขาอยากได้สิ่งดีๆของเขากลับคืนมา ผมเลยทำแล้วความรักของชาวราศีเมถุนในช่วงของวันที่ 15 ถึง 30 สิงหาคมเนี่ย ตั้งแต่กลางปีที่ผ่านมาแล้วนะ เหมือนคนรักเนี่ยเริ่มกลับมาขอความช่วยเหลือเริ่มกลับมาขอยืมเงิน เริ่มกลับมาเรียกร้องความรู้สึกดีๆ กลับมาเห็นคุณค่ากลับมาเสียดายคุณแล้วอะ ก็เลยทำนายแบบนี้เลยว่าช่วงนี้เป็นไพ่ของคนเก่าคนแก่เห็นไหมใส่ชุดเก่าๆอ่ะมีความรักที่เหมือนกับคนเก่านะครับ กลับมาอยากจะขอความช่วยเหลืออยากจะขอยืมเงิน กลับมาเสียดงเสียดายและ6เหรียญหมายความว่าเหมือนกับพอเขาเริ่มรู้สึกรู้ตัวว่าเขาเห็นคุณได้ดีมีความสุขเขาเห็นคุณกำลังไปได้ไกลเขาเห็นคุณจากไปเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วนะว่าคุณมีค่าแค่ไหนฉันมีค่าแค่ไหนอ่ะ ฉัน6เหรียญหมายความว่าเป็นคนคนหนึ่งที่เคยอยู่ด้วยกันร่วม support ร่วมดูแลหลายๆคนเนี่ยชาวราศีเมถุนหลายท่านจะมีการ The Hermit ครับ หนังสือเล่มเก่าเขียนเรื่องราวของกันและกันเอาไว้วาดฝันวางแผนชีวิตมองถึงอนาคตหรืออยู่ด้วยกันมาอย่างแบบยาวนานน่ะมองถึงอนาคตหมายความว่าการสร้างครอบครัวการ support ดูแลเติมเต็มคอยทำสิ่งนี้ให้คนรักมาตลอดอย่างยาวนาน The Hermit ก็ได้ทำนายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยคนรักของคุณเขาเริ่มรู้สึกรู้ตัวแล้วว่าสิ่งที่คุณทำกับเขามาเนี่ยมันเหมือนกับผ่านอะไรกันมาเยอะวาดฝันกันมาสร้างอนาคตกันมามองถึงการเป็นครอบครัวแต่งงานหรือว่าอยากจะอยู่กันไปตลอดแต่ The Hermit พอความห่างไกลจากกันไปแล้วเนี่ย ความสูญเสียบางสิ่งบางอย่างการสูญเสียชาวราศีเมถุนไปมันทำให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยมีค่าแค่ไหนความห่างไกลความรู้สึกคิดถึงความรู้สึกรักมันทำให้เรารู้สึกรักกันคิดถึงกันมากขึ้นนะครับผมเลยทำให้ไพ่ The Hermit หมายความว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยมันเปรียบเสมือนกับความรักที่คนรัก The Hermit กลับมาตอนที่คุณเริ่มมีความสุขกลับมาตอนที่คุณปล่อยวางเรื่องราวกลับมาตอนที่คุณเหมือนกับปล่อยให้เรื่องราวมันจมอยู่กับความรู้สึกต่างๆนานาปล่อยไปตามความรู้สึกปล่อยไปตามดวงชะตาปล่อยไปตามความรู้สึกของเราเพราะเราเป็น The Hermit อะหมายความว่าอะไรเคยเจ็บเคยให้ไปจนหมดตัวหมดกายหมดใจรักเธอก็รักหมดกายหมดใจแล้วอะจนตัวเองรู้สึกว่าต้องกลับมานั่งพักผ่อนต้องกลับมาพักผ่อนหย่อนใจต้องกลับมาเลือกสิ่งดีๆมองสิ่งดีให้กับตัวเราเองบ้างต้องอยู่สงบบ้างแล้วนะครับ ไพ่ใบต่อมาใบที่3ครับเป็นไพ่ของ Eight of Pentacles นะครับหรือไพ่ของไพ่8เหรียญเช่นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขากำลังทำสิ่งดีเพื่อตัวเขาเองซึ่งชาวราศีเมถุนหรือท่านในช่วงนี้อาจจะมีการกลับมาทำสิ่งที่โฟกัสเรื่องการกระทำโฟกัสเรื่องภาระหน้าที่ของเรากลับมาอยู่ในที่ของเรารู้สึกว่าตัวเองเนี่ย กลับมามีความสุขค่อยๆสร้างสิ่งดีให้กับตัวเราเองค่อยๆทำการงานมองถึงการเงินการงานกับชีวิตของตัวเราเองใหม่ ผมเลยทำนายไพ่ The Hermit กับไพ่8เหรียญใบนี้ ทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมถุนช่วงนี้ว่าหยิบจับอะไรช่วงนี้เป็นเงินเป็นเกาะเป็นทองเป็นชิ้นเป็นอันนะก็เลยตอบว่าคุณเหมือนกับเริ่มกลับมาสร้างตัวตนสร้างสิ่งดีๆกลับมารักษาสิ่งดีกลับมาทำสิ่งดีเพื่อตัวเราเองรู้อย่างเงี้ยทำสิ่งดีๆให้ตัวเองตั้งแต่แรกป่านนี้รวยไปแล้วป่านนี้เจริญไปแล้วป่านนี้มีความสุขความมั่นคงไปแล้ว ก็เลยทำนายไพ่8เหรียญหมายความว่าสิ่งที่คุณเคยสร้าง ของที่มันเคยสร้างแล้วมันไม่ได้อะไรอะตอนนี้กลับมาสร้างมันใหม่กลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วดีกว่าเดิม ก็เลยทำนายชาวราศีเมถุนหลายท่านเลยว่าช่วงนี้หยิบจับอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเป็นเงินเป็นทองเริ่มสร้างโอกาสเริ่มสร้างสิ่งดีๆในชีวิตใครที่ยังไม่ผ่านเรื่องราวแบบนี้ The Hermit กับไพ่8เหรียญนะมันจะผ่านไปด้วยดีเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปและดีกว่าเดิมนะครับแต่ขอเชื่อมั่นในการกระทำเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำไปเถอะเชื่อมั่นในเรื่องราวต่างๆไปเถอะเพราะคนรักที่จากไปหรือเลิกราไปสุดท้ายเขาจะกลับมารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าพอขาดคุณไปแล้วเนี่ย8เหรียญ คุณเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาเป็นคอย support เป็นคนคนหนึ่งที่เคยอยู่เคียงข้างเขาอะพอขาดคุณไปแล้วเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วว่าเหมือนกับคุณมีค่าแค่ไหนอะ ผมเลยทำนายไพ่ไปต่อมาเป็นไพ่ใบที่4ขึ้นมาว่าเด็กถือถ้วยหรือ Page of Cups ครับเจนภาพของคนคนหนึ่งเขากลับมามองหน้าตัวเองกลับมาตื่นรู้กลับมาล้างหน้าล้างตากลับมาเหมือนกับมองเห็นว่าตัวตนของเขาเนี่ย เห็นไหม รู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเงาในน้ำมันเหมือนกับจิตวิญญาณอะดวงเดียวกัน ผมเลยทำนายว่า Page of Cups หรือเด็กถือถ้วยใบนี้ชาวราศีเมถุนกับคนที่คุณรักในช่วงเดือนสิงหาคมจนถึงสิ้นปีนี้จะมีการกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงพลังงานที่เคยมองข้ามเคยไม่รักษาจิตใจเคยทอดทิ้งเคยทำสิ่งทำร้ายกันไปเนี่ยกลับมาเด็กถือถ้วยคือกลับมาขอโอกาส กลับมาขอคืนดีกลับมาขอความรักกลับมาเห็นว่าคุณเนี่ยดีขึ้น ผมทำนายนิดนึงแล้วกันว่าชาวราศีเมถุนท่านคนรักของคุณเนี่ยมีการแอบมองแอบส่องและมองว่าเห็นว่าคุณเนี่ยหน้าตาดีขึ้นดูดีขึ้นมีเงินมีทองมีชื่อเสียงมากขึ้นเห็นคุณค่าตื่นรู้มากขึ้นเขาก็เลยมีการกลับมาขอความช่วยเหลือขอโอกาสอยากจะกลับมาคืนดีเห็นไหมเอามือลงไปในน้ำอ่ะอยากจะกลับมารักษาความสัมพันธ์อยากจะกลับมาแก้ไขแก้ตัวใหม่แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า The Fool ครับชาวราศีเมถุนท่านจะเหมือนกับเดินออกมาไกลแล้วไปเจอความรักความสัมพันธ์ที่ออกมาแล้วรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขมากกว่าออกมาตัวเองรู้สึกว่าหลุดพ้นไปเจอความรักไปเจอสิ่งที่มันแสนรุ้งอ่ะ ไปเจอสิ่งที่มันสวยงามดวงชะตาที่ดีกว่าเดิม ผมเลยนะไพ่ The Fool หมายความว่าการเดินออกมาจากบางสิ่งบางอย่างเนี่ยทำให้เรารู้สึกรู้ตัวแล้วว่าเอ้ยเรามีความสุขกว่านะเรามีคุณค่ามากกว่าเรามีความรักเราเจอความรักที่เด็กถือถ้วยกับ The Fool หมายความว่ามีโอกาสพบเจอความรักจากหน้าตาดีขึ้นโอกาสเรื่องของความรักที่ดีกว่าเดิมการแก้ไขความสัมพันธ์ที่มันเคยเจ็บเคยเสียใจเคยไร้ตัวตนเคยไร้คุณค่าเนี่ย คนรักกลับมาเสียดายไม่พอแต่ชาวราศีเมถุนกลับมีดวงชะตาที่มีการเปลี่ยนแปลงในการที่พบเจอใครสักคนที่เห็นคุณค่าและรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นและมีการเมตตาอุปถัมภ์หลงรักหลงไหลชื่นชอบรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรอ่ะซึ่งหลายๆคนมีความรักที่เหมือนกับคนรักมองไม่เห็นคุณค่าทำร้ายมองไม่เห็นสิ่งดีๆแต่จำได้ไหมครับว่า เด็กถือถ้วยอ่ะเขาจะรู้สึกรู้ตัวเลยว่าเขาเคยรักคุณเพราะอะไรรักคุณแบบไหนรักคุณในสิ่งที่คุณเป็นหรือเปล่า ไพ่ใบต่อมาก็ทำนายว่า10ถ้วยครับ ช่วงนี้ชาวราศีเมถุนก็เลยมีโอกาสที่จะพบเจอความรักแบบ10ถ้วยและเด็กถือถ้วย ดวงชะตามีโอกาสมั่นหมายเจอความรักที่ดีกว่าเดิมคือมองถึงอนาคตการสร้างครอบครัวคู่แท้คู่ชีวิตจริงๆ ไม่ใช่คบเพียงเดอะฟูลคบเพื่อเลิกลาคบเพียงเพื่อเสียกันไปคบเพียงเพื่อลาจากอ่ะ ผมเลยนะชาวราศีเมถุนมีโอกาสพบเจอความรักจากการเดินทางการโซเชียลทางออนไลน์การเดินทางต่างชาติดูเด็กลงช่วงนี้ทำให้มีโอกาสพบเจอความรักที่สดใสสร้างคู่สร้างชีวิตสร้างครอบครัวแต่งงานงานมงคลสมรสเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มันยิ่งใหญ่ นะครับ ดีกว่าอยู่ด้วยกันแค่เพียงผ่านดีกว่าด้วยกันที่คบกันแล้วเหมือนกับผลประโยชน์ทิ้งไว้กลางทางมองไม่เห็นคุณค่ามองไม่เห็นสิ่งดีๆไม่ได้รักเราในสิ่งที่รักจริงๆหรือรักแท้จริงๆอะไม่ใช่อยู่ด้วยกันแค่วันสองวัน นะครับฉันคนรักที่เลิกลาหรือจากไปเนี่ยสุดท้ายจะกลับมาเติมเต็มจะกลับมาเต็มใจ10ถ้วยหมายความว่าเขาเริ่มรู้สึกตัวเลยว่าถ้าเกิดนี่คือความครอบครัวนี่คือรักแท้นี่คือความรักที่อยากจะกลับมารักษาจริงๆเนี่ย จะต้องรักษาหรือเห็นคุณค่ากันในตอนที่ไม่สายเกินแก้หรือตอนที่จะเสียชาวราศีเมถุนไปอ่ะเขาจะกลับมาทันเวลาแต่ถ้าเกิดมันกลับมาแล้วมันสายเกินไปหรือกลับมาแล้วคุณไปไกลแล้วเนี่ย คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บหรือกลับไปลดคุณค่าหรือกลับไปเสียดายแล้วนะเขาตั้งหากล่ะที่ต้องเสียดายหรือต้องรักษามันนะครับ มาดูไพ่ใบต่อมานะครับของชาวราศีเมถุนแล้วก็การแนะนำกันนะครับไพ่เด็กขอโทษครับไพ่6ดาบครับหรือ Six of Swords เข้ามาเห็นภาพของคนคนหนึ่งกำลังวิ่งตามความฝันวิ่งตามความรักของเขาอะฝันถึงงานแต่งงานฝันถึงการสร้างครอบครัวฝันถึงอนาคตไกลๆกับคนที่คุณรักเหมือนเรารักอยู่ข้างเดียวเหมือนเราวิ่งอยู่ฝ่ายเดียวเหมือนเราพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะแต่ทุกครั้งที่เราพยายามเนี่ยกลับถูกความรักทำร้ายกลับถูกความเจ็บทำร้ายกลับถูกเหมือนกับให้เราวิ่งตามความฝันให้เราเหมือนกับเรื่องบนเตียงอะเช้าแล้วยังอยู่บนที่นอนอย่างเงี้ยเงียบๆคนเดียวเราไม่อยากตื่นเพราะมันเจ็บมันทุกข์ไม่อยากจะเสียใจไม่อยากจะรักเพราะเหมือนกับความจริงมันเจ็บความจริงมันทำร้ายนะครับเส้น6ดาบหรือ Six of Swords ใบนี้หมายความว่าหยุดวิ่งไล่ตามเพื่อนในจินตนาการหยุดวิ่งไล่ตามความฝันได้แล้ว ควรจะอยู่กับความจริงนะครับถ้าเกิดเขารักคุณหรือเห็นว่าคุณเนี่ยดีกับเขารักเขาและเห็นสิ่งดีของเขาจริงๆเนี่ยมันจะไม่เจ็บมันจะไม่ทุกข์มันจะกลับมาแก้ไขและทำให้ดีกว่าเดิมในวันที่ยังแก้ได้นะแต่6ดาบหมายความว่าถ้าเกิดคุณวิ่งออกมาผ่านความเจ็บความทุกข์หรือพลังงานเห็นไหมท้องฟ้ามันมืดอะไปเจอสิ่งดีแล้วเนี่ยอย่ากลับไปตายทั้งเป็นอย่ากลับไป หลับร้องไห้เสียใจกับความทุกข์กับความเสียใจกับความทรงจำที่มันวิ่งตามเพื่อนในจินตนาการวิ่งตามความเจ็บความทุกข์ต่อไปเลยแม้จะรักแค่ไหนแม้จะอยากจะตามไปเท่าไหร่แม้อยากจะทำสิ่งดีต่อไปเท่าไหร่ แต่หยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วนะ ฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ของ อัศวินถือเหรียญหรือ Knight of Pentacles เห็นภาพของใครสักคนหนึ่งกำลังเริ่มปลูกต้นไม้ นะครับผมเลยทำนายนิดนึงแล้วกันว่าในช่วงของเดือนสิงหาคมจนถึงสิ้นปี 2018 เนี่ยคนรักของชาวราศีเมถุนจะค่อยๆรู้สึกรู้ตัวค่อยๆตื่นรู้กับสิ่งที่คุณทำค่อยๆเห็นผลของการกระทำเห็นผลของสิ่งดีๆก็ต่อเมื่อ ความจากลาการจากไป การที่เสียใครสักคนหนึ่งไป เขาจะรู้ว่าเรารักกันมากแค่ไหน เขาจะรู้ว่านี่คือความเหตุผล เขาจะรู้ว่ามีค่าแค่ไหน ความห่างไกลมันทำให้คิดถึงและรักกันมากเพียงใดครับ ฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือ The Hierophant ครับ สุดท้ายจะกลับมาคืนดี สุดท้ายจะกลับมารักกัน และดีกว่าเดิม ถ้ามันเป็นคู่แท้คู่ชีวิตหรือเป็นรักแท้นะครับ ควรจะให้อภัย ควรจะกลับมาดีกัน แต่ถ้าเกิด The Hierophant หมายความว่าถ้าชาวราศีเมถุนเองเริ่มต้นชีวิตใหม่ มีสิ่งดีๆเข้ามาแทนที่สิ่งที่มันเสียไปเจ็บปวดไปแล้วเนี่ย คนรักกลับมาขอคืนดีกลับมาขอผลบุญ กลับมาขอความช่วยเหลือนะครับ อยากจะกลับมา คุณไม่ต้องกลับไปเจ็บแล้วนะ ไปสุดท้าย The Justice ครับ The Justice หมายความว่าคุณควรจะอยู่ความรักที่ อยู่กับรองเท้าที่มันไม่เจ็บอะรองเท้าคู่นั้นคุณอาจจะรู้สึกรักมันอยากจะเดินไปกับมันตลอด แต่เราใส่แล้วมันเจ็บใส่แล้วมันทุกข์เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเราอะกลับมาใส่รองเท้าแตะคนเดินถนนคนนึงกลับมาเดินบนดินคนนึงกลับมาเดินความรักที่รองเท้าผ้าใบก็ได้นะมาจ็อกกิ้งมาวิ่งออกกำลังกายเพื่อดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจ อยู่กับสิ่งที่เหมาะสมกับเราจริงๆดีกว่าไปใส่รองเท้าที่มันเจ็บที่มันรักมากเสียใจมากแต่มันเจ็บเกินกว่าที่จะโดนอีกครั้งแต่รักให้ตายก็คงไม่ไหวนั่นเองครับ ฉะนั้นไพ่ Oracle ครับแนะนำชาวราศีเมถุนและท่านว่า The Battle ครับจงเหมือนกับหยุดทำร้ายหยุดทำให้เจ็บหยุดทำร้ายตัวเองได้แล้วนะหยุดทำร้ายกันได้แล้วนะไพ่ทั้งใบนี้บอกแบบนั้นและแนะนำคุณแบบนั้นครับเลือกที่จะต่อสู้เพื่อตัวเราเองกลับมาต่อสู้เพื่อตัวเองกลับมาปกป้องตัวเองดีกว่าไปทำร้ายกันดีกว่าทำร้ายเจ็บนะครับมันมีแต่เจ็บมันมีแต่ทำร้ายกันไปไม่จบไม่สิ้นนั่นเอง ขอบคุณชาวราศีเมถุนที่มาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ